สวัสดีครับ ก็ไปต่อที่ลัคนาราศีที่ 8 กัน ลัคนาราศีเมษนะครับผมก็ชูสีไทเฮาใช่ไหมครับ ก็ระหว่างที่กักตัว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ากักตัวมากเกินไป หรือว่ากินทุเรียนเยอะหรือว่า โกรธใครเขาไม่จ่ายค่าหวยก็ไม่รู้นะครับผมไปดูกันครับลัคนาราศีเมษครับในช่วงเดือนนี้ครับ15 มิถุนายนจนถึงประมาณ 17 กรกฎาคมนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับคนลัคนาราศีเมษนะครับดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคย้าย 15 มิถุนายนจนถึงประมาณ 11 กรกฎาคมนะครับย้ายเข้าสู่ในเรื่องของสหัชชะคือเรื่องของคนรอบข้าง แสดงว่าหน้าตาบึ้งๆแบบนี้อาจจะโกรธเพื่อนได้ไหมได้นะครับอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็คือเรื่องของการขาดเพื่อนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะอาทิตย์ราชาโชคเป็นคนฉลาดรอบรู้ช่างคิดช่างฝันนะครับทันคนเนาะแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเพราะนั้น การงานถือว่าต้องเอามาจากคนรอบข้างติดต่องานกับคนรอบข้างเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างเป็นเหมือนกับหัวหน้าฝูงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ที่ย้ายจากเรือนของกระดุมพระเรื่องของการเงินในเดือนที่ผ่านมาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสหัชชะไม่ถือว่าเสียหายอะไรกลับเพิ่มอำนาจของมันขึ้นมาอีกเพราะว่ามันเป็นถึงราชาโชคนะครับคนลัคนาราศีเมษเองช่วงนี้อาจจะไม่เสียหายอะไรเพราะว่าดูจากดาวแล้วเนี่ยไม่มีดาวอะไรที่มันอยู่ในเรือนของอริมรณะแล้วก็วินาศะเยอะแยะมากมายนะครับมีเพียงดาวเก้าดาวเกตดวงเดียวเพราะฉะนั้นการเคลื่อนของเขาเขาก็จะเลื่อนจากตนุกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะจนกว่ามันจะมารวมกันที่อริมันถึงจะแย่นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษชิวๆครับนะประมาณนี้อาทิตย์อยู่ในเรือนของสัจจะก็คือเรื่องของคนรอบข้างในเดือนนี้15มิถุนายนจนถึงประมาณ17กรกฎาคมนะครับมีโชคจากคนรอบข้างเพราะว่าเป็นราชาโชคคุณไปติดต่องานกับคนใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยติดต่องานราชการอาจจะได้แบบได้อะไรเข้ามาครับได้สุขได้การเงินเข้ามานั่นเองนะครับเพราะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีเมษคุณจะต้องสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้มากที่สุดในช่วงนี้ 1 อาจจะโยกเข้าไปหาศูนย์ใช่ไหมครับก็คือเรื่องของงานเบื้องหลัง 6 โยกเข้าไปหาศูนย์คืองานคอมมิชชั่นเงินอะไรที่ไม่ใช่เงินเดือนประมาณนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของสัชะคนรอบข้างของคุณนั่นเองต้องติดต่อคนรอบข้างไปต่อที่ในเฟสที่2กันก็คือวันที่25มิถุนายนจนถึงประมาณวันที่20กรกฎาคมนะครับผมวันนี้ก็เป็นดาวศุกร์ที่ย้ายเป็นราชาโชคเห็นไหมครับพอคุณได้อาทิตย์ราชาโชคมาคุณติดต่อกับผู้ใหญ่ติดต่อกับข้าราชการขายแป้งหรือจะทำเสาไฟฟ้าก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่เลยจะไปติดต่องานเอาเสาไฟฟ้ารูปหงรูป เหวหาอ๋อหงหิงของบ้านหนึ่งอะไรก็แล้วกันนะประมาณนั้นใครดูเสียงเนี่ยเนาะทำเสาไฟฟ้าสวยๆเนาะรูปเครื่องบินเนาะสุวรรณหงษ์สุพรรณหงษ์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวอะไรครับดาวศุกร์ก็จะได้เป็นราชาโชคในเรือนของพันธุนั่นเองก็คือได้งานติดต่องานกับคนที่มีสีใช่ไหมก็ได้การเงินเข้ามานะประมาณนี้นะครับถือว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของพันธุการขวนขวายหาเงินการขวนขวายหาความรักคุณเองอาจจะทำตัวเจ้าสำราญปล่อยเสน่ห์ล่องลอยทิ้งผ้าชินงผ้าเช็ดหน้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเป็นที่รักใคร่มีเสน่ห์กับคนรอบข้างส่วนหนึ่งคือดาวศุกร์เองนั้นย้ายเข้าเรือนพันธุนั้นแปลว่ามันจะต้องมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้การขายบ้านขายคอนโดการขายที่ได้ไหมทำสิ่งสวยงามประมาณนี้หรือจะต้องซ่อมแซมบ้านนั่นเองนะครับ3 6 7อยู่ด้วยกันมี8อยู่ตรงนี้เพราะนั้นถ้าจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านต้องระวังไหมต้องระวัง8ในเรื่องของเอกสารสัญญาเพราะว่า8เป็นนิดถูกไหมครับแล้วอยู่ตรงนี้เป็นกระดุมพระเป็น อะไรครับเป็น ราหูล้วงทรัพย์ด้วยนะครับราหูนิดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเพราะนั้นถ้าคุณจะขายของนะถ้าจะขายบ้านขายที่ดินก็ต้องระวัง8ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นนี่คือ6 7 8รวดเร็วทันใจอะอยากซื้อซื้อซื้อติดต่อมาโอ้โหนี่ไม่เตรียมตัวไม่เตรียมนู่นนี่นั่นอะไรเลยไม่ทำสัญญาอะไรเลยปากเปล่าเรียบร้อยเสร็จนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นทำสัญญาทำอะไรให้มันถูกต้องด้วยนะศุกร์อยู่ในเรือนของพันธุนั้นคือการขวนขวายหาความรักการซ่อมบ้านการค้าขายเกี่ยวกับบ้านและที่ดินได้ในช่วงนี้นะครับถือว่าดีเลยแล้วไปต่อที่ในช่วงที่3ครับดาวพุธย้ายครับ2กรกฎาคมจนถึงประมาณ20กรกฎาคมนะครับย้ายเสิร์ฟเป็นเกษตรบดีนี่ครับการทำสัญญาก็ตามมาละจากที่เราขวนขวายหาจะขายที่ขายอะไรบอกขายไปเลยเสร็จแล้ววันที่2กรกฎาคมนะครับเป็นต้นไปนะครับจนถึงสักประมาณวันที่10เท่าไหร่17ถ้ามันแมทกันใช่ไหมเพราะอาทิตย์ก็อยู่ถึง17ดาวพุธก็อยู่ถึงวันที่20เพราะฉะนั้นจะแมทชิ่งกันระหว่างวันที่2ถึงวันที่17 14คือการทำสัญญาข้อตกลงอาทิตย์เป็นราชาโชคศุกร์เป็นราชาโชคพุธเป็นเกษตรบดีการเจรจาการค้าขายการสื่อสารแล้วเงินจะไปไหนเสียถือว่าดีครับแล้วไปต่อในช่วงที่4ครับดาวเกตย้ายเข้าอยู่ในเรือนปุตตะเข้ามาหนุนดวงอีกนะโอ้โหบอกว่าดาวของคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้มาอันดับ3นะครับไม่ค่อยมีเสียหายอะไรเลยนะดาวเกตย้ายเข้ามาเป็นปุตตะเนาะเพราะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าอาจจะต้องให้พ่อสื่อพ่อชักได้ไหมหรือให้นายหน้าช่วยค้าขายเกี่ยวกับเรื่องที่ดินช่วยติดต่อเราเฮ้ยเราคนเดียวทำไม่ไหวอาทิตย์เป็นราชาโชคจริงสี่เป็นเกษตรบดีก็จริงพูดปักเป็กปักแฉะแต่เจอเกตมนุษย์เกตมหาอุดเข้ามาตรงนี้แล้วเล็งไปหาใคร 5 ลาภะให้ผู้ใหญ่เก่าๆที่มีฝีไม้ลายมือเนาะเข้ามาสนับสนุนสหัชชะคุณนั่นแหละครับเนาะเอยงเอเย่นที่แบบโอ้โหมือวางอันดับหนึ่งคนเก่าคนแก่คนที่แบบว่ามีภาษีหน่อยในเรื่องตรงนี้เข้ามาช่วยทำสัญญาจบไหมจบนะครับประมาณนี้เพราะนั้นนี่คือดาวเกตย้ายเข้าปุตตะเรื่องของบริวารเรื่องของสิ่งดีๆกำลังจะตามมาหรือถ้าไม่งั้นก็ต้องไปช่วยเหลือบริวารหรือมีบริวารที่เข้ามาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีเมษครับช่วงนี้ดีมากนะครับไปต่อที่เรื่องของไพ่กันเลยครับมันคืออะไรครับ The King ครับเห็นไหม The Sun ก็มาทันที I powerfully lead my mission นะครับเป็นลาเขาเรียกอะไร Lion King นะครับนั่งอยู่บนโอ้โหผาสูงแล้วก็มองข้างล่างมองพระอาทิตย์นะครับความหมายดีมาก I powerfully lead my mission นะครับนั่นคือเขาบอกว่าอาทิตย์ที่คุณอยู่ในเรือนของสัตว์ช้านั่นแหละคุณต้องวางแผนให้คนรอบข้างนั่นแหละทำงานให้ตัวคุณนั่นเองเพราะนั้น keyword ของเดือนนี้คือ The King ราชา The Sun ครับไปต่อที่ใบที่1ในเรื่องของการงานวันนี้เราใช้ Angel อะไรเอ่ย Angelarium นะครับ Oracle อ๋อทุกชุดไม่เหมือนกัน Simikiel นะครับ Angel of the Wed อะไรนะ Vengeance นะครับ ใช่ป่ะ Angel เดี๋ยวนะมองไม่ค่อยชัด Angel of the Vengeance นะครับ Vengeance นะครับก็คือการล้างแค้นนั่นเองนะครับเทวดาซิมิคิเอลมาเพื่อการล้างแค้นเพื่ออะไรครับเพื่อเอาคืนนะครับเอาคืนเรื่องอะไรเอาคืนเรื่องของการงานเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดูดีการงานอาจจะไม่รุ่งเท่าไหร่เดือนนี้อาทิตย์เป็นราชาโชคแล้วเป็นทีของคุณแล้วล้างแค้นซะเลยนะครับไปต่อที่ในเรื่องของการเงินการเงินได้มาเป็นคูชิเอลนะครับคูชิเอลคือ Angel of the Punishment นะครับเทวดาแห่งการลงทัณฑ์แปลว่าอะไรครับแปลว่า จำเลยรักนะครับประมาณนั้นแปลว่าง่ายๆเลยก็คือใครติดเงินคนทวงมัน <laughs> เนาะทวงมันได้แล้วนะครับใครติดเงินฉันมาตั้งนานเป็นชาติแล้ว6เป็นพันธุฉันต้องการเงินเอาไปใช้จ่ายเพราะนั้นทวงเงินประมาณนั้นได้ไหมได้ The Angel of the Punishment คือการลงโทษลงโทษเรื่องอะไรลงโทษเรื่องการเงินถ้าคุณวางแผนการเงินไม่ดีคุณก็ถูกลงโทษเองจริงไหมครับเพราะนั้นความหมายเป็นทั้งสองด้านเพราะนั้นต้องวางแผนการเงินของคุณให้ดีนะแล้วไปต่อที่ความรักครับความรักของคุณเป็นเซดพอลนะครับเซดพอลนั้นคือ Angel of the New Life สุขมาอยู่ในเรือนของพันธุละก็แปลว่าผัวใหม่เตรียมตัวมาได้แล้วนะครับประมาณนี้ Angel of the New Life มีแฟนใหม่มีแฟนใหม่แต่ว่าเซดพอลเนี่ยคือ เทวดาที่มี2คนนะครับแสดงว่าของเก่าก็ไม่ทิ้ง ของใหม่ก็มาโอ้ยเนาะก็ไม่รู้จะเยอะแยะไปไหนเสียดายนะครับทั้งสองคนเลยเนาะก็ขอให้ได้สักคนละกันนะประมาณนี้ถ้าเหลือก็แบ่งคนที่แบบโสดๆบ้างก็แล้วกันนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีเมษในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพนั้นได้เป็นเลมนะครับ Angel of Time พอดีฝนมันตกนะครับเพราะนั้นเสียงอาจจะแทรกเข้ามานะครับผมพยายามพูดให้ดังขึ้นนะครับเลมนะครับ Angel of Time นะครับเรื่องของสุขภาพมันก็เหมือนกับ Wheel of the Fortune เป็นไปตามเวลานั่นเองนะครับเวลาเป็นอย่างไรกฎเกณฑ์ของเวลาเป็นอย่างไรแรมก็มาเป็น Angel of Time สุขภาพขึ้นอยู่กับเวลาเพราะนั้นเวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีจำกัดก็ใช้เวลาให้มันมีประโยชน์มีคุณค่ามากที่สุดนะครับคนลัคนาราศีเมษต้องแก้ไขอะไรบ้างแก้ไขในเรื่องของไม่มีเลยเพราะว่าดาวเกตย้ายเข้ามาจบไม่ต้องทำบุญเนาะแต่อย่าคิดเยอะก็แล้วกันเพราะมันจะอยู่ที่ลัคนาของตัวเองแล้วมีนวางอยู่ในเรือนศูนย์ราหูอยู่ในเรือนของกระดุมพระมีนวางอยู่ในเรือน8เพราะฉะนั้นก็ลงศพไม่ลงศพได้ไหมผ้าห่อศพได้ไหมแล้วก็เรื่องของยารักษาโรคได้ไหมแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนิดนึงนะครับถือว่านี่คือการแก้ดาวของคนลัคนาราศีเมษส่วนเรื่องโชคลาภเป็นยังไงโชคลาภเป็นเกตปุตตะนะ6พันธุก็มาจากนั่นแหละที่บอกก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภครับคนลัคนาราศีเมษครับสวัสดีครับ